สวัสดีครับผมอาสาสมัครทหารพรานเป็นศิษย์แพน้ำเป็นทหารพรานปี 2523 จากค่ายปักธงชัย ปี 25 ได้ย้ายเข้ามาค่ายเทวพิทักษ์ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศครับผม
ไปฝึกอยู่ค่ายปักนานไหมครับ
45 วัน
45 วันครับ
ไม่มีการอาบน้ำเพราะว่าช่วงนั้นเมษาพอดี
ก็คือ
ฝึกรบตลอดครับ
ครับก็คือตั้งต้นมาจากค่ายปักธงชัย
ใช่ผู้ก่อการร้ายมาฝึกให้พวกเราครับ
แล้วยังไงครับถึงได้เข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับบ้านชำลากครับ
ก็ในพื้นที่นี้ตรงร้อยผมก็มาทำงานพื้นที่ก่อนยังไม่เกิดสงครามก็ย้ายไปแนวชายแดนตลอดตั้งแต่จันทบุรีตราดจนถึงเขาตะงอกต่อมาทหารเวียดนามได้ลุกไล่ทหารเขมรแดงมาตลอดเลยครับเราเริ่มจากแม่น้ำกลางคืนมาเรื่อยมาเรื่อยจนมายึดในเขตนี้กำลังทหารเวียดนามเต็มพื้นที่หมดแล้วครับ
ก็คือเขามายึดแนวเทือกเขาบรรทัดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเขมรแดงจะอยู่แนวของเขาอยู่ด้านในนู่นจริงๆแล้วเขาอยู่แม่น้ำกลางคืน เขาโดนตีลุกมาเรื่อยลุกมาเรื่อยข้ามมาเรื่อยทหารเวียดนามตั้งปืนใหญ่ที่แม่น้ำกลางคืน
แล้วพอหลังจากนั้นมาเวียดนามก็เข้ามายึดพื้นที่แถวนี้หมดเลย
ถูกครับ